การเรียนรู้และการพัฒนาตัวเองนะครับ ไม่ได้มี limit แค่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ หรือว่าคุณจะมีการศึกษาขั้นพื้นฐานมามากน้อยเพียงใดนะครับ แต่ว่าวันนี้สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือ การที่เราจะเรียนรู้เนี่ยทุกคนมีศักยภาพที่จะเรียนรู้ได้ทั้งหมด สิ่งสำคัญณวันนี้คือ การที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแค่ไหนต่างหากแล้ววันนี้ถ้าเราอยากจะ มีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างชัดเจน มีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างชัดเจนนะครับ ทุกคนทุกอายุทุกการศึกษาสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้หมด เพื่อพัฒนาตัวเองให้บรรลุเป้าหมาย เพราะฉะนั้นจะบอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดของแต่ละคนที่จะเรียนรู้ได้ใหม่ ก็คือการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนถึงสิ่งที่เราอยากได้อยากเป็นนะฮะถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน คนทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่าง สามารถพัฒนาการตัวเองได้ทุกอย่าง และสามารถเป็นสิ่งใดก็ได้ที่เป้าหมายเราชัดเจนพอ และเรามีพลังงานพอ ที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองจนกระทั่งประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ การที่เราเรียนรู้ 1 ครั้ง 2 ครั้งมันอาจจะไม่พอนะครับ สิ่งที่สำคัญคือถ้าเรามีพลังงานภายในมากพอนะครับ เราจะพัฒนาตัวเองเรียนรู้ใหม่ ๆ ไปเรื่อยๆ จนใกล้ความสำเร็จไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้ได้มากพอพัฒนาตัวเองได้มากพอเมื่อนั้นนะครับ เป้าหมายเราก็จะใกล้เข้ามาถึงมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองที่ตั้งเป้าหมายใหม่ ๆ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ติดตามความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ในช่องสอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่านะครับ หรือช่อง YouTube โค้ชโจสอนพูลวิลล่าหรือที่ช่อง TikTok นะครับ ชื่อเดียวกันโค้ชโจสอนพูลวิลล่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ